โย่สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยเด้อวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Xshot ในเซิร์ฟ Revolution นะท่านผู้ชมนะเป็นเซิร์ฟแบบคลาสสิกนะท่านผู้ชมก็ ของไม่ออกทะเลนะท่านผู้ชมนะปีหนึ่งเซิร์ฟที่สนุกนะครับแล้วก็ คนเล่น มอมมี่เยอะอยู่นะท่านผู้ชมพี่บอกเลยนะครับถือว่า สำหรับใครที่อยากจะมาเล่นนะครับมาจัดกันได้เลยนะในXshot นะครับ Revolution นะครับลิงก์อยู่ด้านล่างนะคุณดูนะโคตรเอาโคตรมันโคตรอันตราย สวยสวยนี่อุ้ยยังผิว อันนี้แม่งผิวจัดเลยคนดูแต่วันนี้เราจะมาเล่นอันนี้นะ เราจะมาเล่นใน300นัดกันนะคนดู300นัดลงท่อ โอ้โคตรผิวอ่ะโคตรผิวอ่ะ สวย โอ้โคตรแรงโคตรแรง อันนี้แม่งเป็นงานจัดอ่ะ สวยสวย ยิงนานไหมยิงนานไหม ดูกระเจียวบาน โคตรเอาโคตรได้ ไม่มาไม่มาไม่กล้าออกมา นั่นไงนั่นไงนั่นไงออกมาละ เออเอาดิเอาดิ ยูฮู แม่งเล่นอย่างนี้แม่งโคตรเดือดอ่ะคนดูบอกเลย ว้าประมาทไปหน่อยเป็นไงล่ะ นี่บอมสี่รูลั่นลั่น สี่รูมันตีมันยิงช้านะ ผมบอกเลย เอาละรอบนี้ ดุย ว่าจะไปเป็นมนุษย์ท่อซะหน่อยสงสัยไม่ได้เป็นมนุษย์ท่อแล้วบอกคนดู มาเดี๋ยวเราอยู่บนนี้
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้ มีเงินคืนเติมได้ 24 ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง 10 เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม 24 ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น
กันแน่ ปึ๊บหวังว่าพี่จะไม่ได้เป็นนะ Yeah come on baby แค่เป็นอะไรกันแน่ เอาว่าหูฝั่งนู้นโคตรเดือดอะ มาดิมาดิ ว้าวว้าวว้าว ข้ากำลังเป็นอะไรไป ลงกันเจียวมา มาดิ <laughs> มึงมา มาดิเว้ยเฮ้ย สวยเพื่อนสวย สวยสวย ยิงดักไว้ให้อยู่ยิงดักไว้ให้อยู่ขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเนี่ย มาดิ มึงโดนแท้ โดนแท้แตก <laughs> สวยสวยเอาหน่อยเอาหน่อย ให้มันหนีให้มันหนี ปึ๊บ เอาดิเอาดิ ให้มันหนีให้มันหนี เย้ ฮ่าฮ่า กดเอากดได้คนอันตรายเลยครับพี่เชนเซีย ลุยลุย ไปถึงเวลาเป็นมนุษย์ท่อละอุ้ยท่อฝั่งนี้คนดูลืมโต มาเด้อ มา อุ้ย สวยเพื่อน มาดิมาดิ อุ้ย แก โอ้กูแตกในช็อตนี้โอ้โหโดนรัวๆเอ้ย เอ้ยโดนมนุษย์ท่อยิง เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย <laughs> โอ้ยพวกนี้มันเดือดแต่มันเล่นเป็นจัดแหละ ชุดมันวิ่งไวเลยนะ แต่จะยิงติดมัมมี่ได้เราก็หนีได้อยู่ยิงให้โดนเรื่อยๆ นี่มันรู้เหลี่ยมรู้เหลี่ยมเล่น มีแค่พกก็พออย่างนั้นน่ะ ก็จะดักหน้าดักหลังนี่ได้อยู่นะ แป้มเรียบร้อย ท่อ เฮ้ย ลงกันเดียวมั้ง ยูฮู เอาหน่อยเอาหน่อย สวย ไล่เลยพี่ไล่เลยพี่ โหข้างบนแม่งเดือดจัดข้างบนโคตรเดือดอะตอนเนี้ย เออเฮ้ย สี่รูเสือใครวะ ไม่เหลือบอกเลยตอนนี้ เหลือแต่ซาก โคตรเดือดโคตรเดือด โคตรเดือดโคตรอันตราย ไปขึ้นนะ เอาหน่อยเว้ย เรียบร้อยนี่มึงไปทำไมอ่ะ โง่หรือเปล่า มันมีกรอบนะไม่รู้มันเอากรอบจากไหนโอ้โหเรียบร้อยช็อตนี้ โคตรเดือดโคตรเอา ก็จะจำได้ไปทุกที่มาผมว่าจะไปเล่นท่อซะหน่อยนะไม่เล่นท่อแล้ว เนี่ยใครตอนนั้นมันมีคนกระโดดตรงนั้นได้ไหม น่าจะต้องใส่ชุดมาหน่อยนะถึงจะกระโดดได้ แต่ที่ผมจำได้ว่ามันลงได้นะใช่ไหม ไอ้เหี้ยลงไม่ได้ตรงนี้กูเกือบตาย ชาลีอยู่ไหน เว้ย เฮ้ย ไอโยนแฟลตวะ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย ยิงป่วนยิงป่วน ยิงป่วนยิงป่วนสวย เอาเว้ยเว้ยโอ้โคตรเดือดอะมุมนั้นอะ สวยสวยเหลือสองเหลือสอง มา อัดหน่อยนี้อัดหน่อยนี้ ไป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  อย่าให้พี่ต้องล่า ไม่ถึงฤดูกาลเมียมึงต้องตั้งไข่ ไปฮาฟ ตอนนี้กำลังล่าอยู่ เย้ ล่านนังล่านแล้วหน่อย มาดิพี่ โอ้แม่งใครได้เป็นมัมมี่นี่ แย่จัดจะบอกเลย โอ้ยเอาไม่ทัน ไม่เป็นไรหรอกนี่แหละปืนนี่แหละคนดูแจ่มจัดแล้ว เอ้ย คลาสสิกมันมีตรงนี้ด้วยเหรอมุมตรงนี้ด้วยเหรอวะ ผมจำไม่ได้นะ 4 3 2 1 พี่เป็นหรือเปล่าวะรอบนี้ เอ๊ะไม่ได้เป็น แล้วไป นี่ข้าเป็นอะไร สวยสวยยิงสกัดไว้ครับ ยิงสกัดไว้เพื่อนช่วยเพื่อน ปึ๊บอยู่ระเบิดไปครับ เอาดิ เอาดิ มา เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะกูเห็นอะไรวะน่ะไอ้เหี้ยแม่งเสือปิงโอ้โห โชคุงปิดไมค์ทีใครวะโชคุงวะ ใครคือโชคุงวะ ไม่ใช่เราแน่นอน เรียบร้อย ไม่พี่มันโผล่ไม่ได้ ไม่พี่ไม่ได้ต่อไมค์คนดูไม่ใช่เราไม่ใช่เรา มันพูดถึงใครก็ไม่รู้ เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงหนูท่อไป let's go ระบบหนูท่อมาแล้วครับไปครับรอบนี้พี่น่าจะได้เป็นแน่ๆเลยว่ะพี่ได้เป็นไปแค่รอบเดียวอยู่เลย มาอย่านะ พวกมึงอ่ะอย่า นั่นไงกูว่าแล้ว มาดิ Come on baby เฮ้ย หนูท่อมาแล้ว <coughs> เอาหน่อยเอาหน่อย มันชเวบชเวบ ก็มาดิ ก็มาดิครับ <laughs> มันไม่กล้าหนึ่งหนึ่งกับพี่คนดูมาดิ กูรูดเลือดหมดอะ อุ้ย เชื่อเป็นอะไรไป เฮ้ยเหลือพี่คนเดียวเหลือท่อคนเดียววะละเฮก ชิบหายละ มันมีพวกเปิดเกราะวิ่งมาได้นะครับ ไม่รู้มันจะโผล่มาท่อไหม โคตรตื่นเต้นน่ะคนดู เอาหน่อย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  เอาเว้ยเอาเว้ย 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 กูแตกไอ้เหี้ย <laughs> มุมนั้นมันเรามีแค่คนเดียวคนเรายิงต้านไม่ได้ มา อุ้ยกูติดอะไรวะ รอบนี้พี่น่าจะเป็นว่ะ ชัวร์เลย ไม่ได้เป็นโอ้โหแล้วไป รอตัวอยู่รอตัว ยิงดันให้เพื่อนก่อน ว้าว ลาฮิก มันดันไม่อยู่อ่ะ มันเปิดเกราะเลยนะช่วงที่มันเปิดเกราะนี่เราแบบอันนั้นนะคนดูกระเด็นเอ้ยเรายิงมันทะลุนะ no damage อุ้ย Merry Christmas โอ้โหโอ้โหบอมแรงจัด ผมพยายามที่จะ ไม่ไปร่วมวงโดนนะแต่มันจะโดดมาตรงนี้แหละ มา ดิ นี่เนี่ยเรียบร้อย เออ บอมไหมคนดูเอาบอมดีกว่านะรอบนี้นะ ไป ด่านกูดังนะนี่ ไปดิหนู รอเฮียอะไรเนี่ย เสือไรมาหน่ะ fucker โอ้เรียบร้อยช็อตนี้ไปดัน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 ลงดันลง โอ้ นี่เรียบร้อยครับ เรียบร้อยครับสวย ท่อ ไอ้มันเปิดไมค์ไม่หยุดเลยวันนะ อัดเลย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  สวยสวย ดันไปดันไปดันไปมีเยอะมีเยอะมีเยอะ โอ้กูไม่รอด ไอ้มันโคตรโหดในท่อนะคนดู300 นัดยังโหด อะไรวะ อ้าวเรื่อง โคตรมันโคตรมัน โอเคนะท่านผู้ชมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับXshot เซิร์ฟ Revolution นะเป็นเซิร์ฟคลาสสิกนะครับสำหรับใครอยากเล่นก็ลิงก์อยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปนะท่านผู้ชมนะสำหรับวันนี้พี่โค้ชก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าหวานเจี๊ยบ